แบบรายงานสรุปผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของ นายญาณวรรธน์ ธนพงศ์ไพสิฐ ผู้อำนวยการโรงเรียน tapalai หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ปฏิบัติงานโดยใช้นวัตกรรม ที พี แอล Model และรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สู่การพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข โดยใช้ความรู้ ความสามารถ และวิสัยทัศน์ในการบริหาร มีความวิริยะอุตสาหะ และอุทิศเวลาให้กับงานในหน้าที่ วางแผน พัฒนา และปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นให้กับทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา และคุณภาพความสำเร็จของงานที่เกิดขึ้นกับครูและสถานศึกษา มีดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น พัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ และจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ตามแผนพัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้เครื่องมือในการวัดและประเมินผล และนำผลที่ได้ไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมและสนับสนุนการผลิตสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา จัดให้มีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์เครื่องมือหรือนวัตกรรม ทางการบริหารจัดการเชิงรุก มีแผนปฏิบัติการ สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานของการบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า นำไปปฏิบัติได้จริง บรรลุตามเป้าหมาย ริเริ่มพัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ อาศัยความร่วมมือในการทำงาน ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน และผู้ปกครอง มีการประสานงานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และเอกชน เพื่อให้การบริหารจัดการสถานศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพ มีความรอบรู้ในการบริหารงาน มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนิเทศ กำกับติดตาม การรายงานผ่านสื่อเทคโนโลยี เพื่อให้เกิดคุณภาพ และประสิทธิภาพอยู่เสมอ สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ศึกษาสภาพปัจจุบัน และสภาพที่พึงประสงค์ สร้างกลยุทธ์ของการพัฒนากลยุทธ์ พี แอล ซี เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้วยการขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอน ตามรูปแบบของการบริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของนักเรียนโรงเรียนเทพาลัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมา ทดลองใช้กลยุทธ์และประเมินผลที่ได้ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ครูร้อยละ แปดสิบ ใช้กลยุทธ์ พี แอล ซี ในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอน ตามรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นักเรียนโรงเรียนเทพาลัยร้อยละ แปดสิบ ได้รับการพัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เชิงคุณภาพ สถานศึกษามีกลยุทธ์ กรอบแนวคิดในการกำหนดรูปแบบ หรือโมเดล การบริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สู่การพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ส่งเสริมสนับสนุนและพิทักษ์รักสถาบันหลักของประเทศ โดยการรักษาผลประโยชน์และชื่อเสียงของประเทศชาติ การปฏิบัติตามหลักศาสนา เทิดทูนรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างตรงไปตรงมา ตามกฎหมายและตามทำนองคลองธรรม มีจิตสำนึกที่ดี คำนึงถึงผลกระทบต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยมีความสุจริตใจเป็นที่ตั้ง และมีความพร้อม รับการตรวจสอบและรับผลจากการกระทำของตน ซื่อสัตย์สุจริต มีสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา